สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จ กันนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการดูเนื้อหาของพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ แบบนี้เป็นพระ ฝากกุบางขุนพรหมหรือเรียกว่าพระสองคองเป็นแม่พิมพ์ของหลวงศิษย์ที่การโยธารักษ์นะครับ กับอีกพิมพ์หนึ่งก็ <coughs> เป็นพิมพ์เทวดานะครับที่ ผมเรียก ขึ้นมาเอง เพราะว่าพิมพ์นี้เนี่ยสมเด็จโตท่านไปเข้าฝันผู้ใหญ่บ้าน ที่อยู่อำเภอประทายนะครับ ก็เป็นเหมือนท่านมานิมิตบอกนะครับ ก็เลยเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะ ท่านบอกว่าเป็นของดีนะครับที่ หาได้ยากนะครับ ก็เลยนำมาสอนควบคู่กับพิมพ์ใหญ่ของหลวงศิษย์นะครับ เราจะเห็นว่าเนื้อหาของพระสององค์เนี่ยสีต่างกัน สีองค์แรกเนี่ยผมจะ ล้างพระด้วยน้ำยาขจัดคราบวิกซอนะครับ ซึ่ง การล้างพระแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้ผลกระทบ กับตัวเราก็คือ ประสบการณ์ที่โดนนะครับ ก็คือหนึ่งเป็นผดผื่นเป็นลมพิษนะครับ คันตามผิวหนัง อันนี้คือผลกระทบที่เรา ล้างท่านด้วยน้ำยาขจัดคราบเนื้อเขาจะขาวเห็นไหมอันนี้เนื้อตรงนี้ที่เขา หลุดแตกกระเทาะมาจะเห็นเนื้อตรงจุดบริเวณนี้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาทุกท่านจะเรียนรู้หรือว่าจะศึกษาเนี่ย เราจะต้องรู้ทั้งผิว ภายนอกนะครับ แล้วก็เนื้อหาภายในของพระ นะครับ เราจะต้องดูแล้วก็ดูการหดตัวของเส้นซุ้มนะครับ แล้วก็ขอบตัดรอยต่างๆ พระอันนี้เนี่ยเวลาล้างเนี่ยมันก็จะเอาคราบความเก่าเนี่ยออกไป มันก็จะเผยเห็นเนื้อของพระที่มีลักษณะขาวนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับล้างด้วยน้ำยาไม่ได้ล้างด้วยน้ำยา ล้างด้วยยาสีฟันขัดด้วยแปรงนะครับ เนื้อเขาก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองตรงนี้นะครับ เวลาเรานำไปส่งขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราจะเห็นเป็นแผ่นของคราบตัวแคมไซต์นะครับเขาจะเกาะอยู่ตามผิวทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนแล้วก็วิธีการดูวิธีการสังเกตนะครับ ค่อยๆเรียนรู้นะครับ เนื้อหาของพระเนี่ยเราไม่มีพระแท้แต่ คุณเรียนตาม วิดีโอที่ผมสอนแนะนำได้นะครับ หลักง่ายๆในการดูพระเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจาก สิ่งที่เราจะต้องศึกษานะครับ อย่างแม่พิมพ์เนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าแม่พิมพ์ของพระองค์นี้จะมีลักษณะพระพักตร์ใหญ่ ลำตัวใหญ่ แล้วก็จะมีลักษณะเป็น คล้ายๆกับอกกระบอกนะครับ สัดส่วนของพระจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับ วิธีการดูพระเนี่ยเราอย่า ดูแม่พิมพ์ของพระแล้วชี้วัดได้ว่าแท้เก๊จากการแกะแม่พิมพ์ไม่ได้นะครับ ทีนี้เราดูเนื้อของพระเห็นไหมเราจะเห็นจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวเนื้อของพระที่ มีสีขาวตั้งแต่แรกนะครับเขาก็จะแปรสภาพเป็นสีแบบนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อของพระที่ผ่านกาลเวลานะครับ เนื้อพระที่ผ่านกาลเวลาเขาจะมีลักษณะเป็นความเก่าแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยที่ผมล้างเอา คราบของตัวน้ำมันตังอิ้วนะครับ ออกได้ไม่หมด บางจุดของพระผนังเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเส้นคล้ายเส้น น้ำตกนะครับ เป็นขีดๆลงมานะครับ มันก็จะมีลักษณะที่ บางคนก็จะตีความว่าเป็นพระไม่แท้บ้างไม่พระผิดพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปดูพระของเซียนที่มันตรงที่เขาบอกว่าตรงพิมพ์เนี่ยเนื้อหาของเขาจะมีลักษณะมันไม่เก่าในลักษณะ แบบนี้นะครับ คือผิวของพระเนี่ยมันจะต้องละเอียด แล้วก็จะต้องมีลักษณะความแห้ง ของพระปรากฏให้เห็น แล้วก็จะต้องมีความแกร่งนะครับ ขอบด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นคราบเป็นคราบของสนิมนะครับ คล้ายกับสนิมของเหล็กนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้เป็นสนิมของน้ำมันตังอิ้วนะครับ คือน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเขาจะมีลักษณะการเสื่อมสภาพหรือการแปรสภาพจาก เป็นน้ำมันเหนียวใสนะครับ มันก็จะแปรสภาพเป็นน้ำมันที่มีลักษณะอมเหลือง นะครับ อมเหลืองใส อันนี้คือร่องรอยขอบด้านข้างนะครับ เขาก็จะมีช่องว่างมีโพรง ปรากฏอยู่นะครับ โพรงพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของสดที่เขาย่อยสลายไปตามกาลเวลา นะครับ จุดด้านนี้ อันนี้คือด้านหลังของพระนะครับ เราก็จะเห็นผิวของพระที่มีลักษณะเป็นบ่อน้ำตาตรงนี้บ่อน้ำตา มี รอยตามดรอยหนอนด้นนะครับ รอยปูไต่อะไรพวกนี้เราต้องดูตรงนี้มันจะมีลักษณะเป็นจุดๆนะครับแต่ถ้าเป็นจุดเล็กๆคล้าย ตามดเนี่ย ก็มีนะครับ แล้วก็บ่อน้ำตา อันนี้ก็จะมีลักษณะบ่อน้ำตากับหนอนด้นนะครับ ทีนี้เรามาดูมวลสารของพระ เราก็จะเห็นจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวเนี่ยปรากฏอยู่ พระองค์นี้จะมีน้ำหนักตึงมือนะครับ จะหนักและแม่เหล็กจะต้องดูดไม่ติด ถ้าแม่เหล็กดูดติดเนี่ย เนื้อของเขาจะมีลักษณะยังไม่แห้ง แบบพระแท้แบบนี้นะครับ อันนี้คือ การเรียนรู้เบื้องต้นนะครับทีนี้เราก็เอาพระ ของเซียนกับพระแบบนี้ไปเทียบกันดูนะครับแล้วเราก็จะรู้ใช้พิมพ์ชนพิมพ์เนื้อชนเนื้อนะครับแล้วก็ผิว เนื้อหาธรรมชาติเนี่ยเอามาวิเคราะห์ทีนี้เรามาดูองค์นี้นะครับองค์นี้เนี่ยเราไม่ได้ล้างด้วยแช่ด้วยน้ำยาวิกฟลอร์นะครับเราก็จะเห็น รายละเอียดของคราบเนี่ยยังมี แคนไซต์จับอยู่ที่ผิวเห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเรานำพระไปใช้เนี่ยผิวของเขาก็จะมีลักษณะ หนึกนุ่มขึ้นมานะครับ อันนี้หลักง่ายๆนะครับในการเรียนรู้เพราะว่า เนื้อของพระเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่าเนื้ออันเนี้ย มีความแก่งหรือว่ามีความเก่าเราเอาไปเทสกับกระจกนะครับถ้าเราไปเคาะกับกระจกหรือว่าไปปล่อย เดาะกับกระจกเนี่ยเสียงของเขาจะเหมือนกับเราเอาเหรียญ10 บาทเนี่ยไปเคาะกระจกนะครับแต่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ย เสียงเขาจะดังแปะแปะคือไม่มีความแห้งคือเนื้อปูนของพระยังไม่แห้งมันก็จะมีดังไม่ค่อยดังกังวานเหมือนกับพระ เก่านะครับที่มีอายุ100 กว่าปีแล้ว ทีนี้ด้านหลังเห็นไหมด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นจุดขาวเนี่ยปรากฏอยู่แล้วเนื้อของเขาจะมีลักษณะอมเหลืองแล้วก็จะมีนวล ผิวเขาจะมีลักษณะเป็นสีนวลๆเห็นไหมเวลาเรา ลงกล้องแล้วเนี่ยเราจะเห็นผิวชั้น layer ของเนื้อพระเนี่ยเป็นคราบแล้วก็มีลักษณะการเกิดเป็นแผ่นบางๆนะครับอันนี้เราต้องขัด เขาเพื่อดูมวลสารเพราะว่าเวลาถ้าเราไม่ขัดเนี่ย เราจะเห็นเป็นคราบแป้ง หรือว่าเป็นคราบของตะกันปูนเนี่ยเกาะขึ้นมาที่มีลักษณะขาวนะครับมันจะดูแล้วไม่สวยบางคนจะเห็นคราบแบบนี้เขาจะตีเก๊ได้นะครับก็เลยล้างนะครับล้างให้ พิสูจน์ให้เห็นเนื้อหาของพระไปเลย พิมพ์นี้จะมีลักษณะ เป็นพิมพ์ที่อกจะนูนใหญ่นะครับหูเนี่ยไม่ปรากฏนะครับจะไม่มีพระกันปรากฏเส้นคอมีปรากฏนะครับลักษณะการ วางมือก็จะมีลักษณะวางมือแนบกับลำตัวพระนะครับแล้วก็มีเส้นผ้าทิพย์ปรากฏอยู่นะครับฐาน ด่างเนี่ยจะไม่มี เส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยปิดฐานด้านล่างนะครับ ทีนี้ขอบด้านข้างเนี่ยเราดูขอบด้านข้างของพระนะครับเราก็จะเห็นการงอกของ คราบนะครับเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นการงอกและเนื้อของเขาเนี่ยจะมีลักษณะ เหมือนกับ มันไม่ใช่เนื้อปูนแล้วคือเขาแปรสภาพเป็น ผลึกของ คล้ายๆกับหินที่ หิน คล้ายๆกับหินที่อยู่ในแม่น้ำนะครับที่เป็นก้อนเกลี้ยงๆผิวเกลี้ยงๆนวลๆนะครับ อันนี้คือเนื้อของพระสมเด็จนะครับรอยตัดมวลสารต่างๆพวกนี้เราจะต้องดูแล้วก็ทดสอบผิวนะครับพระแท้หรือว่าพระปลอมเนี่ยมันจะไม่มีเนื้อหาแบบนี้แน่นอนนะครับคือเวลาคุณจะศึกษาพระ สมเด็จเนี่ยคุณไปเดินหาแบบนี้ถ้าเนื้อแบบนี้เป็นพระปลอมนะครับคุณลองดูศึกษานะครับถ้าพระปลอมจริงเนี่ยมันจะต้องน้ำหนัก เบาถูกไหมฮะและเนื้อที่เขาจะทำลักษณะแบบเนี้ยเขาจะต้องทำยังไงนะครับเขาจะต้องเอาอะไรมาผสมเวลาเรียนรู้พระนะครับเราอย่าไปเรียนรู้ที่มวลสาร แบบ 100% เราต้องเรียนรู้ที่ผิวของเขานะครับผิวของพระสมเด็จเนี่ยพอผ่านการเวลาผ่านการใช้มาแล้วเนี่ยเขาจะมีลักษณะ เป็นอีกมิติหนึ่ง นะครับซึ่งผมก็จะมี พระเนี่ยให้ทุกคนได้ศึกษานะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาก็จะมีการงอกของเขาปรากฏให้เราเห็น ทีนี้เรามาดูพระสมเด็จวัดระฆังที่เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ทุกคนดู นะครับคือเขาจะมีการงอกของ น้ำมันตังอิ้วเนี่ย ปรากฏให้เราเห็นชัดเจน ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอ เลือกหาพระดูก่อน อันนี้องค์นี้ อันนี้คือพระสมเด็จวัดระฆังขอบล่างฟันหนูนะครับทีนี้ เราไม่ได้ดูเนื้อหาเพียงอย่างเดียวนะครับเราดูที่ผิวของพระ เราจะเห็นการงอกของ น้ำมันตังอิ้วเห็นไหมฮะเขาจะขึ้นมาเป็นเม็ดๆเนี่ยคล้ายเม็ดไข่ปลาเห็นไหมฮะ อันนี้คือการงอกของ น้ำมันตังอิ้ว ที่เขาดันตัวขึ้นมา เห็นไหมเราจะเห็นน้ำมันตังอิ้วเนี่ยและน้ำมันพวกนี้ต้องแห้งนะครับเวลาเราพิสูจน์ดมกลิ่นเนี่ยจะไม่มีกลิ่นฉุนของพวกสารเคมีใดๆเลย เห็นไหมอันนี้คือ น้ำมันตังอิ้ว ที่เขางอกขึ้นมา อันนี้คือพิมพ์ทรงของเขานะครับอันนี้ก็คือพระสมเด็จวัดระฆัง ให้สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยแม่พิมพ์นะครับจุดหลักๆนะครับให้มองที่ซอกแขนด้านนี้เขาจะมีลักษณะเป็นซอกรักแร้ที่สูง ซอกแขนด้านนี้จะมีซอกรักแร้ที่ต่ำนะครับแล้วก็ผนัง ซอกแขนตรงนี้ จะลึกกว่าด้านนี้นะครับแล้วก็เข่า ซ้ายของพระเนี่ยจะนูนสูงกว่าเข่าขวาแล้วก็ตรงบริเวณนี้จะยกสูงกว่าบริเวณนี้นะครับและตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยด้านนี้ตรงนี้เนี่ยจะสูงกว่าแล้วก็ค่อยๆจมหายลึกลงไปนะครับมันเป็นแนวเหมือนกับ ทางลาดนะครับคือค่อยๆสูงแล้วก็ค่อยๆลาดต่ำลงนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์และพระเนี่ยจะนั่งตะแคงนะครับพระนั่งตะแคงมาทางด้านนี้นะครับก็คือว่าตรงนี้เขาจะนูนออกตรงนี้เขาจะยุบลงนะครับทำให้พระนั่งตะแคงแล้วก็บริเวณหน้าอกเห็นไหมฮะหน้าอกตรงนี้เขาก็จะนูนออกมาตรงนี้เขาก็จะลักษณะแอ่นจมลงไปกับผนังของเส้นซุ้มตรงผนังของ ซุ้มด้านในตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยตรงนี้เขาจะนูนสูงถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาจะเท่ากันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ พระเกศเนี่ยเอียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะพระเกศยาวกว่า องค์นี้เห็นไหมองค์นี้จะพระเกศสั้นอันนี้ก็จะพระเกศสั้นนะครับ เนี่ยบางองค์ถ้าดูดีๆติดชัดๆตรงนี้เขาจะมีติ่งคือเป็นทะลุซุ้มขึ้นมานะครับเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระอันนี้พระอันเนี้ยเหมาะสำหรับการเรียนรู้เนื้อนะครับพระส่วนพระองค์นี้เนี่ย เหมาะสมกับการเรียนรู้แม่พิมพ์นะครับเวลาเราดู ธรรมชาติความเก่าให้ดูจากด้านหลัง นะครับด้านหลังของพระเนี่ยเขาจะมีธรรมชาติความเก่าปรากฏให้เราเห็นนะครับซึ่งของปลอมเนี่ยเขาจะทำผิวด้านหลังได้ไม่เหมือนนะครับผิวด้านหลังของพระสมเด็จแท้เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดที่เป็นธรรมชาตินะครับขอบด้านข้างจะมีรอยสึกบ้างไม่สึกบ้างนะครับรอยชำรุด การแตกการยุบตัวการหดตัวการ เหี่ยวย่นพวกนี้ปรากฏมีหมดครบนะครับเพราะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาจะมีอัตลักษณ์หรือความเก่าเนี่ยอยู่ด้านหลังเพราะนั้นทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจจากด้านหลัง เวลาเราดูเนื้อหาเนี่ยดูจากด้านหลังดูธรรมชาติความเก่าก็พิจารณาจากด้านหลังแค่นี้เองจบวิธีการดูพระแบบ เบสิกพื้นฐานง่ายๆนะครับจำพิมพ์ ก่อนก็ได้จะจำหลังก็ได้ แต่คนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าจะง่ายๆเรียนรู้เนื้อหาเนี่ยจำง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเราไปจำพิมพ์ก่อนเนี่ย พิมพ์ที่เขาเล่นหาเนี่ยคือเซียนเขาเก็บไปหมดแล้ว นะครับทีนี้ ไอพิมพ์ที่เขาไม่เล่นหาเนี่ยแต่เนื้อหามันเก่าเนี่ยเราก็เล่นจากเนื้อหาเข้าไปแล้วค่อยๆไปหาพิมพ์ที่มันตรงกับสายที่เขาเล่นนะครับอันนี้หมายถึงถ้าเราจะเป็นพุทธพาณิชย์นะครับแต่ถ้าเราเป็นอาศัยพุทธคุณเนี่ย เราก็เก็บเนื้อความเก่าของพระเป็นหลักก่อนนะครับส่วนแม่พิมพ์เนี่ยเราไม่ต้องไปคาดหวังนะครับว่าจะพิมพ์ตรงตาม วงการสากลที่เขาเล่นนะครับเราเน้นพุทธคุณก็เก็บพระพวกนี้แล้วคุณตั้งใจอธิษฐานนะครับเดี๋ยวพระพวกนี้พระที่ มีมูลค่าหรือว่ามีราคาเนี่ยเขาก็จะมาหาคุณเองโดยถ้าคุณมีความ ศรัทธาท่านมากนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ เช่นคุณเคยสวดคาถาชินบัญชร นะครับ ก็สวดบ่อยๆนะครับ แล้วก็ลองอธิษฐานขอ แล้วก็หมั่นทำบุญ อุทิศบุญให้สมเด็จโตท่านบ้างนะครับ อุทิศบุญกุศลให้คนที่สร้างพระบ้างนะครับ บุญกุศลพวกนี้จะหนุนนำให้ทุกคนเนี่ยไปพบเจอพระสมเด็จแท้ๆ ในราคาที่ไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะนะครับ วันนี้ก็ฝากความรู้ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่เข้ามาศึกษาใหม่ศึกษาเก่า หรือว่าศึกษา ระดับกลางนะครับ ก็เอาความรู้หรือว่าหลักที่ผมสอนเนี่ยเป็นแนวทางนะครับ มันจะต้อง วิเคราะห์ดีๆนะครับ เนื้อหาเก่าไม่เก่า ดูยังไงบ้าง ดูตรงจุดไหนบ้างนะครับ เราอย่าไปเล่นพิมพ์ตามที่ เซียนเขาชี้นำนะครับ ถ้าเราเล่นพิมพ์ตามที่เซียนเขาชี้นำเนี่ย เราต้องมีเงินประมาณ เป็นระดับพันล้านนะครับ เราถึงจะซื้อพระในราคาองค์ละ 10 ล้าน 20 ล้านได้นะครับ คือคุณต้องมีเงินเหลือ ถ้าคุณเล่น แม่พิมพ์ตามที่เขาเซียนเขาระบุไว้นะครับ แต่ถ้าคุณมีไม่ถึงหรือว่ามีเงินไม่ถึง แบบเศรษฐีนะครับ คุณก็เล่น พระ ในลักษณะที่เน้นพุทธคุณไปก่อนนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นแล้วต้องไปขายองค์เป็นล้าน 10 ล้าน 20 ล้านตามเขา ไม่จำเป็นนะครับ พระพวกนี้ มันจะ สร้างมูลค่าตามฐานะเจ้าของนะครับ คือคุณมีวาสนาเท่านี้นะครับ คุณก็จะ รวยในระดับ วาสนาของคุณนะครับ คุณจะไม่รวยสูงมากไปกว่า ฐานะของคุณที่เป็นอยู่อย่างน้อยมันก็จะดีขึ้นประมาณ 30-50% นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ทดสอบแล้วก็ทดลองมานะครับ 26 ปีสำหรับการเรียนรู้นะครับ ก็คือตั้งแต่ลูกผมยัง ขวบ 2 ขวบนะครับ ตอนนี้ก็ 26 27 แล้วก็ศึกษามา มันก็ได้ประสบการณ์เยอะนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จ ผมถึงมีพระสมเด็จเยอะ ผมเก็บพระสมเด็จเพราะว่าผมเนี่ยเจอประสบการณ์จากพระสมเด็จ แล้วก็รอดตายจากพระสมเด็จ นะครับ ทำให้เราเนี่ยศรัทธาท่านและเราก็นำพระพวกนี้มาเผยแพร่บอกต่อทุกคนให้ศึกษานะครับ อย่าเล่นพระ แล้วเราก็ถ้าเราเห็นพระที่เราไม่ชอบนะครับ แต่เป็นพระแท้เราก็อย่าไปสวดพระเขาไม่ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าตัวนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยวิบัติไปได้นะครับ วันนี้ก็ฝากความรู้ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังจนจบนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ